อ่ะโอเคสวัสดีนักเรียน ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าเนาะ วันนี้ขอดูหน้าทุกคนนะครับ เริ่มสัปดาห์ใหม่แล้วเนาะ มีใครที่ ยังทำภารกิจตัวเองไม่เสร็จมีไหมลูก ไม่มีเนาะ อ่ะในหน้าจอของนักเรียนนะครับก็จะได้เห็นในส่วนของ การนำเสนอกิจกรรมชุมนุมนะครับเพราะว่าเรานัดกันเนาะในวันจันทร์ก็คือวันนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้มา ในส่วนของการนำเสนอกิจกรรมโฮมรูมที่ นักเรียนได้ทำนะครับ ใครมาแล้วก็ เปิดกล้องให้ดูให้เห็นหน้านะครับแล้วก็ ใส่พื้นหลังเข้าไป นะครับ <coughs> เนาะจะได้แบบ มีฉากหลังที่มันดูแบบสวยงามนิดนึง
ใส่ยังไงอะครู
ใส่ยังไงเดี๋ยวขอหาก่อนเพราะว่ามันเป็นไหน ให้เข้าไปที่ตรงนี้ครับจุด3จุด ใครที่ใช้ในคอมอยู่ อะไรเงี้ย
ในมือถืออะครู
คือก็น่าจะเหมือนกันนะเพราะว่าครูก็เปิดในแท็บเล็ต ใน iPad
เดี๋ยวลอง
มันก็ แต่ในแท็บเล็ตในมือถือเนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของการใส่ background
นะ
เตรียมเอกสารชุมนุมไว้ด้วยนะครับ เนาะ วันนี้ใครที่ใช้ในคอมนะครับก็จะสังเกตเห็นในส่วนของ หน้าของ Google Meet นะครับในหน้าของ Google Meet ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในหน้านี้ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจากเดิมนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเผื่อจะได้เห็นว่าเราจะ ใช้งานยังไงนะครับ โอเคเนาะ ใครมาแล้วก็เปิดกล้องให้เห็นหน้านะครับ ขอเห็นหน้าเลยเนาะวันนี้
นะครู
ใครมาแล้วเปิดกล้องนะครับอันเนี้ยเป็นหน้าที่ Google Meet เขาขึ้นให้เราดู เห็นไหมครับก็จะเห็นประมาณนี้เนาะ สมมุติว่าในหน้าแรกก็จะเป็นหน้าตาที่มันเปลี่ยนไปนะครับ เวลาที่เรา นำเสนอเนาะ เวลาที่เรานำเสนอหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงแถบด้านบนเนี่ยก็จะดูง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ เราก็จะสามารถเห็นหน้าจอที่เรานำเสนอได้ด้วยนะครับในตอนนี้ที่เป็น Google Meet ที่เขาได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับแล้วด้านล่างก็แถบเมนูก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มี สถานะลิงก์แจ้งขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับผู้คนก็อยู่ตรงนี้แชทอยู่ตรงนี้เนาะ กิจกรรมอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับในส่วนของหน้า Meet ที่เป็น หน้าอัปเดตใหม่สำหรับใครที่ อ่ะประมาณนี้
คุณจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังยังไงอะ ในมือถือ นะ
ในมือถือมันจะไม่มีให้เปลี่ยนกับใน
อ๋อ
iPad โอเค
โอเค
อ่ะ ตอนนี้มีปิยกรมาแล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยว วันนี้ไม่มีอะไรเนาะก็อาจจะเป็นในส่วนของการนำเสนอในส่วนของชุมนุมที่เราทำไปนะครับเดี๋ยวจะดูว่า มีใครที่ทำไปแล้วบ้างนะครับ อย่างของเพื่อนที่ส่งมาให้ดูเนาะก็มีใครบ้างมีอลิสลาที่ส่งเพิ่มมานะครับ อ่ะประมาณนั้นเนาะ โอเคมีเพื่อนถามว่า ต้องนำเสนอยังไงก็คือ พูดตามที่เราส่งมาเลยนะครับ ไม่ต้องมี PowerPoint ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นเนาะ จะได้ง่ายต่อเราด้วยนะครับหรือว่าใครที่ ทำเป็น PowerPoint ไปแล้ว นะครับก็เปิด PowerPoint ขึ้นมานำเสนอได้เลย นะครับอ่ะ ขอเช็ค เลขที่หนึ่งมายัง
มาแล้วครับ
มายังมาแล้วพร้อมนำเสนอเนาะ
แป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ อ่ะ เช็คชื่อไปด้วยในตัวนะครับ เลขที่สอง
ครับ
โอเคสองมา สามกิติคุณ กิติคุณมายัง ยังเนาะ อ่ะทีนี้ขอดูชุมนุมของเลขที่สองก่อน อันนี้คือยังไม่นับรอดอเนาะ รอดอก็เดี๋ยวถึงเวลาถ้าเราไปได้ก็ เราก็โอนไปอยู่ชุมนุมรอดอเลย อ่ะภาสวุฒิ พร้อมยัง ภาสวุฒิพร้อมยังลูก อ่ะโอเคเดี๋ยวถามคนอื่นก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลา กิติคุณเข้ามาหรือยัง กิติคุณยังไม่มานะครับเช็คไปก่อนเนาะ ธนาคิม
มาครับผม
โอเคธนาคิมพร้อมนำเสนอแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับครู
โอเค ภาคิน
มาครับ
โอเคนำเสนอได้เลยลูก พร้อมยังภาคิน
ผมเป็นพอยเดียวกับธนาคิมครับครู
อยู่กับธนาคิมใช่ไหม
ใช่ครับ
คุยกันว่าใครจะนำเสนอหรือว่าจะนำเสนอพร้อมกันสองคนก็ได้เนาะ อัธพงศ์
มาครับ
นำเสนอเลยลูก
แป๊บนึงครับครู
ออก มา อิทธิเชษฐ์มาหรือยัง
มาครับ
โอเคนำเสนอลูก
เออถ้าทำเป็นกลุ่มอะครับ
กลุ่มกับใครบ้าง
กลุ่มกับ อัจพงศ์แล้วก็ใครนะ เออมนัสวินแล้วก็นภัสสรแล้วก็ ใครอีกวะ
แล้วก็
อืม
โอเค
จำไม่ค่อยได้
ก็ ลองดูนะครับ นัดกันให้ดีเนาะ ภูรี ภูรีมาไหม
ครับครับมาครับ
ดีไปเข้าห้องน้ำครับ
โอเค
มาครับพอดี
เข้าห้องน้ำ ปิยกรมาแล้ว พร้อมนำเสนอยังปิยกร
ยังไม่ได้คิดเลยครับ
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะคิดอะลูก
เดี๋ยวมีคิดอยู่แล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เขียนรายละเอียด
เออขอวันนี้เลยขอณเวลานี้แหละ
ได้
มนัสวิน
ครับมาครับ
ใครมาแล้วเปิดกล้องนะครับขอดูหน้า เจนรงค์
ครับ
ครับนี่คือเจนรงค์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค ปัณวิทย์
ครับผม
โอเค เวลาขานแจ้งชื่อด้วยเนาะบางทีมองไม่เห็นว่าใคร ปุญญพัฒน์
ปุญญพัฒน์มาครับ
โอเคภาสวิทย์ ภาสวิทย์มาไหม ปึ๊บขอดูก่อน โอเคไม่มีไมค์เหรอลูก ใช่ไหมครับ ภาสวิทย์ไม่มีไมค์เนาะ โอเค ภูดิต ภาสวิทย์ต้องหาไมค์เพิ่มนะครับไม่งั้นก็ใช้หูฟังของโทรศัพท์เนาะหรือว่าหนูดูในโทรศัพท์เอา ภูดิตมาเนาะ แล้วก็นภัสสร
ค่ะ
นภัสสรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค นวธิดา
มาค่ะ
โอเค โชติมา
มาค่ะ
ฐานิยา
มาค่ะ
ปรินา
ปรินดาค่ะ มาค่ะ
ปรินดาใช่ไหมอริสรา รู้สึกว่ามันตัวเล็ก ซูมก่อน
ที่จริงนักเรียนต้องเปิดกล้องหน่อยเนาะเพราะว่าเราก็จำหน้ากันไม่ได้เลยเนี่ย
อริสรา ใช่ใช่ใช่ จะได้เห็นหน้า อริสรามาไหม
มาค่ะ
เปิดกล้องหน่อยนะ
มาเนาะ ชนิการ
มาค่ะ
ณัฐธิชา
มาค่ะ
มาค่ะ
วรารักษ์ กัญญณัฐ
มาค่ะ
พรณภา
มาค่ะ
ณภัทรพร
มาค่ะ
ณภัสสร
มาค่ะ
พรพัฒน์
มาค่ะ
เมธาวี
มาค่ะ
ณัฐพัฒน์
มาค่ะ
นิติยา
มาค่ะ
นิสาชน
มาค่ะ
พิมชนก
มาค่ะ
พิมชนาธอยู่ด้วยกัน
มาค่ะ
พัชราภรณ์
มาค่ะ
สุภลักษณ์
มาค่ะ
ภาวินี
มาค่ะ
ศิครินทาน
มาค่ะ
ธนิดา
มาค่ะ
โอเค อ่ะเหลือคนที่ยังไม่มาก็คือ
คนเดียวภูดิต
กิตติคุณมาแล้วใช่ไหมครับ
กับ กิติคุณกิติคุณมายังภูดิต กิติคุณยังไม่เห็น
แต่ คนอื่นมาหมดแล้วครับเหลือกิตติคุณคนเดียว
กิติคุณกับภูดิตภูดิตมาแล้วเหรอ
ผู้ดิตผู้ดิตมาแล้วมาแล้ว
ภูดิตทำไมคุณไม่เห็นในเนี้ย ภูดิตใช้ชื่ออะไรคะเลขที่ก็ไม่เจอ ภูดิตส่งเสียงหน่อย
เจอไหม
ไม่เจอ
ผู้ดิต
ภูดิตยังไม่ได้มานะ
ยังไม่มาใช่ไหมโอเคโอเค
มีสองคนภูดิตกับ กิติคุณเลขที่3กับเลขที่15ใช่ไหมคะเด็ก
อ๋อโอเค ผู้ดิตมาไม่รู้เมื่อกี้
ๆยัง
ไม่มาเนาะเช็คชื่อก็ไม่อยู่ โอเคโอเค อ่ะใครพร้อมนำเสนอเนาะ ขอดู ให้เวลาถึง 8:30นะครับเพราะว่าเราจะต้องเรียนคาบแรกเนาะ อยู่ในห้องเราพูดกันได้ไม่เป็นไรไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ ใครพร้อมนำเสนอได้เลยนะครับ มีไหมมีไหมมีคนพร้อมไหม ขอดูหน้าขอเห็นหน้าทุกคนรอบที่4ที่5แล้วตอนเนี้ย อ่ะแล้วยัง เออ จะได้เจอหน้าเจอตากันนะครับ แล้วก็วันที่14เนาะหนูก็เตรียมจัดตารางเรียนตารางสอนอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมอุปกรณ์การเรียนมาให้พร้อมเช็คดูดีๆเนาะว่าเราจะได้มาในวันที่ เท่าไหร่นะครับของเราเนี่ยมันเป็นห้องคู่ก็จะได้มาวันคู่นะครับเหมือนเดิมเนาะคนที่อยู่ม.3 เดิมก็จะรู้แล้วนะครับ
ตอนนี้เขาแจ้งแล้วเหรอเอี่ยวว่าต้องมาวันคู่วันคี่
แล้ว ก็ ยัง ยังครับก็แจ้งไว้ก่อนเผื่อเขาแจ้งในเว็บ เพราะว่าน่าจะเปิดทีเดียวไม่ได้ครับ
ไม่ไหว
ใช่
แต่ทีนี้เวลาเดินเรียนสองห้องเหมือนเดิมอ่ะก็ต้อง ตั้งใจ
ใช่ก็คือเป็นการเรียนก็คือลักษณะเขาจะแบ่งเป็นสองห้องนะครับ เนาะ อีกห้องหนึ่งก็เรียนผ่านกล้องผ่านอะไรไปนะครับแล้วก็ อีกห้องเนี่ยก็จะเจอครูเดี๋ยวครูเขาก็จะเดินสลับสลับกันทั้งสองห้อง ครับ
แต่อย่างเลขน่าจะไม่ไหวนะเพราะว่า
อ่ะใครพร้อม
มันไม่ทันมันไม่จบอ่ะมาอีกห้องนึงจะเสียเปรียบมากๆก็จะต้องอาจจะต้องใช้
ใช่
มีดเนาะ ก็คืออีกห้องนึงมีดไปตัวเองก็นั่งอยู่ห้องนู้นอีกห้องหนึ่งขึ้นจอ ก็แล้วแต่ว่าจะเจอแบบไหนต้องดูก็แล้วกัน
อืม
ไม่เห็นเปิดไมค์เปิดกล้องกันเลย
อืม พี่ไก่มีอะไรแจ้งจาก บุคคลไหมครับ
ยังไม่มีเลย
เพิ่มเติม
ยังไม่มีแต่ที่เอี่ยวทำอันนั้นดีมากเลยนะที่สรุปเช็คชื่ออะ
ครับ
ดีมากเลยนะ อันหลังเนี่ยนะตอนแรกมันเป็นแนวนอนพี่ว่าแนวนอนมันไม่โอเค แต่พอแบบมันลงมาเป็นแนวตั้งเออดูดีขึ้น
อืม ก็ ทำให้ดูง่ายขึ้น
อืมใช่ใช่
อ่ะ นักเรียนครับนักเรียนครับยังอยู่กันไหม
เปิดกล้องหน่อยได้ไหมจะแคปหน้าจอกันหน่อยไหม
ใช่ลืมบอกว่าเราจะต้องถ่ายรูปส่งนะครับนักเรียนก็คือ
เออ
รายงานโฮมรูมเนาะก็จะต้องมีรูปประมาณว่าสัปดาห์ละหนึ่งรูปประมาณนี้แหละ
อืม หลายรูปก็ได้แต่ว่าไม่เห็นเปิดกล้องอ่ะเปิดได้ไหม
ขั้นต่ำขั้นต่ำเดี๋ยวจะได้แคปภาพไว้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ถ่ายรูปที่โรงเรียนเนาะเพราะว่าตอนที่เราโฮมรูมเนี่ยเราก็จะต้องถ่ายรูปไว้ด้วย โอเคเนาะ ใครอยู่ใครฟังอยู่ก็เปิดกล้องนะครับ ฟังอยู่ทุกคนแหละ รู้ เปิดให้เห็นหน้าเห็นตากันชัดๆนะครับจะได้แบบ
เปิดกล้องเลยเร็ว
รู้จักกันอย่างเงี้ย บางทีก็จำไม่ได้เนาะ
ๆอืม ครูนี่ตัวเตี้ยแต่กล้องครูมันสูง
โอเคโอเค เปิดกล้องถ้าหนูไม่อยากให้เห็นด้านหลังหนูก็ใส่พื้นหลังตามที่ครูบอกนะครับ โอเคขอดูกล้องขอดูหน้าเต็มนะครับหน้าเต็มเต็มขอเน้นๆ มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ
เอี่ยวเอี่ยวแคปนะ
ได้เดี๋ยวผมรอครบทุกคนก่อนขอดูก่อน
ได้ได้เพราะว่า จริงๆจะแคปแต่ว่าพี่มันติดที่หน้าจอนี้มันไปไหนไม่ได้มันขึ้นอะไรมาไม่รู้ Microsoft ไอ้ ตัวเนี้ยมันแปลก
โอเคตอนนี้มาแล้วหนึ่งคนสองคนสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ติคลินทานอยู่บ้านใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่ได้ซ้อมเหรอ โอเคโอเค
หนูเลิกเล่นแล้ว
เอาเลิกเล่นแล้วเหรอ ทำไมเลิกเล่นนะ
หนูเก่งเกินไปแล้ว
จริงเหรอไม่ใช่แล้วอันเนี้ย โอเคโอเคขอดูเห็นหน้าทุกคนนะครับ เห็นหน้าเต็มเต็มเนาะ เห็นหน้าเห็นหน้า เห็นประมาณครูเนี่ย ได้ ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเราอยู่บ้านเราเรียนแบบสบายใจ โอเคพรณภัสอยู่ไหมนภัสสรพิมพ์ชนก
อยู่ค่ะ
อยู่ขอดูหน้า คิดถึงทุกคนก็เลยต้องขอดู พร้อมยังพร้อมยังโอเคโอเค ทานข้าวอะไรกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทุกคนเนาะ ข้าวเช้าอย่าลืมทานนะลูกมันเป็นอาหารที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทานข้าวเช้าเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยมันก็จะนำของเก่า กลับมาให้สมองเรากินนะครับเนาะ ใครที่ยังไม่เปิดใครที่ยังไม่มา ภาวินี วราลักษณ์ นวธิดา ธนิดา ณัฐพัฒน์ อริสรา ทุกคนมีกล้องแหละทุกคนมีมือถือ เดี๋ยวจะถามว่าใครไม่มีมือถือ พิมพ์ชนาถ พิมพ์ชนก อยู่ด้วยกันเปิดกล้องเดียวก็ได้นะครับ โอเคโอเค เหลือใคร หมดเวลาแล้วยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย โอเคโอเค1 2 3 4 5โอเค อ่ะพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันเนาะใครไม่มาก็ไม่ตามแล้วขี้เกียจตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยโฮมพรุ่งนี้เก็บเรื่องไว้พูดพรุ่งนี้บ้างนะครับ อ่ะโอเคพร้อมนะ พร้อมยัง ยิ้มนะครับทุกคนยิ้มเนาะ ยิ้มยังยิ้มยังยิ้มครบแล้วจะได้แบบ จะได้บอก โอเค เดี๋ยวนะปณวิทย์ขอเต็มหน้านิดนึง โอเค นับนะครับนับแล้วเนาะ ยิ้มนะครับยิ้มนะ1 2 3โอเคแคปแล้วเรียบร้อยขอบคุณนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวคาบแรกเราเรียนอะไรกัน
วิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวก็ ยังไงก็เดี๋ยวตั้งใจเรียนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเจอกันเวลาเดิมนะครับอาจจะเร็วขึ้นสัก8 โมงมันจะได้มีเวลา เพิ่มสัก10 นาทีนะครับเอาให้เหมือนจริงๆตอนที่เราอยู่โรงเรียนเนาะก็คือเหมือนเข้าแถวเสร็จ8 โมง 8 โมง 10อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้าเรียนนะครับตั้งใจเรียนทุกคนมีอะไรปรึกษาก็ทักในไลน์กลุ่มนะครับหรือว่าไลน์ส่วนตัวก็ทักมา โอเคเนาะ ครูวันดีมีอะไรเสริมไหมครับ โอเค โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยว ให้นักเรียนไปเรียนในคาบแรกนะครับ โอเค เจอกันพรุ่งนี้เนาะ
เอี่ยวติ๊กโฮมรูมให้ด้วยเนอะ
นำเสนอชุมนุมครับ ครับ
วันนี้พี่ยาว
ได้ครับ
อืมอืม
โอเคครับ
จ้ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
4/5โพสไปแล้ว
โอเค เข้าคาบแรกได้เลยนะครับ
เออเหลือเราสองคนนะเอี่ยว
ก็ ใช่ครับ
ฝากติ๊กหน่อยนะ เนี่ยดีมากเลยอ่ะเอี่ยวเป็นหลักมากเลยดีมาก เดี๋ยวพี่ไปสอนก่อนครับหนึ่งสอนเปล่า
สอนครับ
โอเคพี่ไปละ
ครับครับ
2 นาทีละ thank you จ้า